คณะเจ้าภาพได้ร่วมถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุในโครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนทสโรพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่ง ปีที่ 11 จำนวน 1,139 รูป ณ อนุสรณ์สถานบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งเจ้าภาพแต่ละคณะได้เตรียมน้ำปานะ และภัตตาหารคาวหวานที่มีรสเลิศมาถวายเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง พร้อมทั้งชักชวนบุคคลในครอบครัวและบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมกันสั่งสมบุญด้วย ในส่วนของการประกอบพิธีกรรมในภาคเช้า คณะเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ก็ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการธรรมยาตรา ที่ดำเนินกิจกรรมมาถึงอนุสรณ์สถานบางปลา ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานลำดับที่ 5 สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายเป็นครั้งแรก คือเส้นทางที่เกี่ยวเนื่องด้วยชีวประวัติของพระมงคลเทพมุนี สด จนทสโรพระผู้ปราบมาร การมาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญใหญ่ที่มีความสำคัญต่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา วันนี้นะคะเราก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่ได้เป็นตัวแทนของโรงทาน อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี และกลุ่มบ้านศีลห้าวัดกลางธนรินทร์ บ้านแป้งจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการสนับสนุน โครงการธรรมยาตราที่จัดขึ้นในปีนี้ค่ะ
คำว่าศรัทธาหลวงปู่น่ะมันอย่างมากเลยค่ะ ปลื้มมากๆในทุกๆเรื่องของหลวงปู่ เพราะว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยค่ะ ได้เข้าใจว่าหลวงปู่น่ะมีคุณมากขนาดไหน โดยเฉพาะในเรื่องที่วิชาธรรมกาย คือวันนี้เขาอาจจะยังไม่ทราบเท่าที่เราทราบ แต่ถ้าท่านใดได้เข้าใจอย่างที่เราเข้าใจน่ะ ไม่มีใครไม่ทำอย่างที่พวกเราทำอยู่ค่ะ บุญถวายภัตตาหารเป็นบุญที่ช่วยต่ออายุพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจะอยู่ยืนยาวได้ก็เพราะว่ามีบุญถวายภัตตาหารเนี่ยค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ชาวพุทธเข้าใจ แต่ถ้าเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้เราทำด้วยความศรัทธาก่อนนะคะ ภาพทุกภาพที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน แล้วถ้าทุกท่านได้มาอยู่ในบรรยากาศ แล้วได้ทำบุญอย่างเนี้ยแบบอย่างต่อเนื่อง ในทีมที่เราทำเนี่ยเราทำโดยกับทีมรีก้าด้วย คุณรีก้าทัวร์เนี่ยค่ะ ทุกคนที่ได้อยู่ในบรรยากาศกับทุกคนที่ได้เห็นภาพจาก GBN น่ะ มันคนละความรู้สึกก็จริง แต่ว่าทุกๆคนที่เนี่ยก็แบบมีความปลื้มแบบทับทวีมากกว่าค่ะ คือเป็นภาพจำตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปค่ะ
ก็อยากมาเพราะว่าหนึ่งเป็นเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นะคะ ที่เรา ต้องเห็นเลยว่าท่านมีบารมีมาก มีคุณอยากมาก แล้วก็อยากจะมาจะเชื่อมสายบุญนะคะให้กับพี่น้องบ้านศีลห้าที่วัดกลางธนรินทร์ด้วยค่ะ ที่วัดกลางธนรินทร์เนี่ยของเรานะคะ สำหรับมีอาจารย์ประจำที่วัดกลางเป็นรองเจ้าวาดนะคะท่าน ได้นำพาให้พวกเรานะคะ ปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นบ้านศีลห้าหนึ่งศีลห้าเป็นเบื้องต้นของความเป็นมนุษย์ ท่านเลยชักชวนชาวบ้านให้มารักษาศีลห้าเลยเกิดชมรมนี้เกิดคณะตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ เราได้ผลิตน้ำดื่มใสๆจากใจจริงนะคะ อันนี้มีเจ้าภาพในหมู่บ้าน หลายๆคนเลยที่มาร่วมนะคะ เป็นเจ้าภาพเครื่องกรองน้ำแล้ว ก็ยังมาร่วมกันบรรจุน้ำนะคะ แล้วก็นำมาถวายพระ ธรรมยาตราทุกๆวันเลยนะคะจำนวน 2,000 3,000 ขวดทุกๆวันเลยนะคะ อันนี้เชื่อมั่นว่าพี่น้องชาวชุมชนวัดกลางธนรินทร์และทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้ได้บุญทุกๆคนเลยค่ะได้เชื่อมสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์ได้อย่างปลื้มๆเลย โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยนะคะ แล้วเรามีโอกาสได้ไปเล่าความปลื้มให้เขาฟังเขาก็จะได้ปลื้มทับทวีคูณเลยค่ะ เชื่อมั่นอย่างนั้นค่ะ